เมื่อวานเรามาทำธุระแถวแถวบ้านเก่าค่ะ เราได้ผ่านหน้าบิ๊กซีสาขาแจ้งวัฒนะ หลังจากที่ไม่ได้ผ่านมาทางนี้นานมาก เราว่ามันมืดๆอะแล้วลานจอดรถก็ดูโล่งๆ เวลาแบบเนี้ยเราว่ามันควรมีรถจอดเยอะกว่านี้นะ วันเนี้ยผ่านทางนี้อีกรอบก็เลยชวนพ่อเข้ามาดูบิ๊กซีว่าเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าตอนเด็กอะเรามาที่นี่บ่อยมาก คือผูกพันกับที่นี่มากๆเลยค่ะ สมัยก่อนบ้านเราเนี่ย ถ้าจะซื้อหรือว่าจะกินอะไรก็จะต้องมาบิ๊กซีนะ เรายังจำเพลงบิ๊กซีได้อยู่เลยบิ๊กซีบิ๊กซีที่นี่มีแต่คำว่าถูก เดี๋ยวนี้เขายังใช้เพลงนี้อยู่ไหมอะโอเค เอาล่ะ ออกทะเลไปไกลละ มาเข้าเรื่องดีกว่า คือเราแค่งงว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับบิ๊กซีคะบิ๊กซีรังสิตก็ปิดตัวลง ตอนนี้ตึกก็โดนทุบไปแล้วล่ะค่ะ และก่อนปิดตัวเนี่ยบิ๊กซีสาขารังสิตก็เงียบเหงามากนะ พอเรามาสาขาแจ้งวัฒนะก็เงียบเหงาเหมือนกันเลย ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นคะ รู้ไหมคะว่าบิ๊กซีสาขาแจ้งวัฒนะเนี่ยคือบิ๊กซีสาขาแรกเลยนะ อายุ 31 ปีแล้วอะแต่ข้อมูลล่าสุดที่เรารู้มานะ คือปี 2565 เนี่ยบิ๊กซีมีกำไรตั้ง 6,700 ล้านค่ะ ส่วนข้อมูลล่าสุดเราไม่มีอะไม่ทราบว่าบิ๊กซีแถวบ้านเพื่อนๆเนี่ยเงียบเหงาแบบนี้ไหมคะ